การอนุบาลลูกไก่แบบยกพื้นกับลงพื้นจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร หลังจากที่ลูกไก่ฟักออกไข่มาแล้วนะคะ ก็จะมาถึงระยะที่เราจะต้องอนุบาลลูกไก่แล้วค่ะ หรือว่าบางท่านที่สั่งซื้อลูกไก่มา จะทำการอนุบาลลูกไก่ต่อจากที่ซื้อมานะคะ ไม่รู้วิธีอนุบาลลูกไก่ มีวิธีการอนุบาลแบบไหน การอนุบาลลูกไก่เนี้ยมีทั้งหมดกี่แบบ จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ที่นิยมกันมากๆเลยค่ะ แรกจะเป็นการอนุบาลลูกไก่แบบลงพื้น จะต้องมีแกบรองพื้นหรือวัสดุอื่นๆก็ได้นะคะ ข้อดีข้อเสียแบบลงพื้น ดีข้อที่ 1 เราไม่ต้องไปทำสถานที่เพิ่มเติม ต้องทำชั้น ไม่ต้องยกพื้น ไม่ต้องหาซื้ออุปกรณ์มาทำเพิ่มเติมให้ยุ่งยากค่ะ เราจะต้องล้อมพื้นที่กักบริเวณไว้ แล้วก็หาวัสดุรองพื้นมาลง แต่ว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์ทำความอบอุ่นเช่นหลอดไฟทำแบบนี้แล้วเราก็สามารถนำลูกไก่ลงเลี้ยงได้เลยค่ะ เราเลยจะประหยัดงบในการทำสถานที่ในการเลี้ยงได้มากเลยนะคะ ข้อดีข้อที่ 2 จะไม่มีกลิ่นแรงรบกวน เวลาที่เราอนุบาลลูกไก่แบบลงพื้น เราจะมีวัสดุรองพื้นอยู่แล้วค่ะ เวลาที่น้องไก่เขาถ่ายมูลลงไปแล้ว ก็จะมีการคุ้ยเขี่ยมูลเข้ากับวัสดุรองพื้นค่ะ ก็เลยจะทำให้ไม่มีกลิ่นแรงรบกวนผู้เลี้ยงนะคะ ข้อดีข้อที่ 3 เราสามารถอนุบาลลูกไก่ในจำนวนที่เยอะๆได้ค่ะ หากเรามีลูกไก่หลายร้อยตัว หรือหลักพันตัว เราก็ต้องแค่กักบริเวณในพื้นที่จำนวนที่เราต้องการเลี้ยง เราก็สามารถนำน้ำนำอาหาร และหลอดไฟอุ่นๆ ไปวางเป็นจุดๆได้เลยนะคะทำแบบนี้เราก็จะสามารถอนุบาลลูกไก่ได้จำนวนเยอะๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการอนุบาลลูกไก่แบบลงพื้นค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อเสียของการอนุบาลลูกไก่แบบลงพื้นนะคะ ข้อเสียข้อแรกเลยนะคะ เวลาที่ลูกไก่เราทานน้ำทานอาหารจะชอบลงเล่นน้ำค่ะ แล้วทำให้รอบๆกระปุกน้ำเปียกแล้วเกิดความชื้นสะสมทำให้น้องไก่ป่วยได้นะคะ ข้อที่ 2 น้องไก่จะชอบคุ้ยเขี่ยวัสดุรองพื้น หรือมูลตัวเองใส่ถาดน้ำใส่ถาดอาหารค่ะ ก็จะทำให้เกิดเชื้อโรคสะสมในน้ำและอาหาร เป็นแบบนี้ก็จะทำให้ลูกไก่ของเราป่วยได้เหมือนกันนะคะ ที่ 3 อาจจะเกิดเชื้อโรคสะสมในบริเวณที่เราอนุบาลลูกไก่ได้ค่ะ เพราะหากว่าเราเลี้ยงลูกไก่ในจำนวนเยอะๆ แล้วเลี้ยงในเวลานานๆ 1-3 สัปดาห์ จะทำให้มูลสะสมในวัสดุรองพื้นทำให้เกิดการหมักหมมและเกิดแก๊สขึ้น แล้วก็จะทำให้น้องไก่ของเราป่วยได้เหมือนกันนะคะ เราเลยจะต้องขยันเปลี่ยนวัสดุรองพื้นบ่อยๆ ค่ะ ในการเลี้ยงแบบลงพื้นนะคะ การเลี้ยงแบบยกพื้นมาต่อ EP ที่ 2 ในคลิปหน้านะคะ